ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว จะออดส่วนก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะหอยทอดกรอบๆแบบกรุงเทพก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
มันอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
เห็นกระทะนี่เป็นสี่เหลี่ยมด้วยเอกลักษณ์ป่ะฮะ
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์เลยเนาะ
สั่งทำ
ช่วงอร่อยสุดเขต ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์ มาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับ เสียงปงเปงชงเชงโอ้โหเนี่ยนะครับ หอยทอดแป้งดึงแม่ปานีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปราณีนี่เป็นชื่อพี่เลย
ค่ะ
ชื่อแม่ปานี
ค่ะ
นะฮะเมื่อก่อนผมเคยมาชิมนะเมื่อสองปีที่แล้วนะจำได้อยู่ที่ตลาดใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ย้ายมาที่นี่แล้ว
ค่ะ
ย้ายมาหน้าบ้านตัวเอง
ค่ะ
หอยทอดแม่ปานีนี่กี่ปีแล้วครับ
ร่วมแปดสิบปีแล้วค่ะ
แปดสิบปี
ค่ะ
พี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่สาม
รุ่นที่สามแล้วโอ้โหแล้วอย่างพี่นี่ขายมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีค่ะ
เฉพาะพี่ปานีนี่ยี่สิบห้าปี
ใช่ใช่
หอยทอดเขาบอกเจ้านี้ไม่เหมือนที่อื่น
ใช่
มันยังไงฮะ
มันนิ่ม
นิ่ม
จ้ะ นุ่มๆนิ่มๆ
แป้งดึงดึง
แป้งใช่
จะออดส่วนก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะหอยทอดกรอบๆแบบกรุงเทพก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
มันอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
หากินยากถ้าเกิดใครเคยกินหอยทอดโบราณจะแป้งเหนียวเหนียวหน่อยอันนี้สูตรโบราณเลย
ยาก ค่ะ ค่ะ สูตรโบราณ
ไม่ต้องมาขอน้ำจิ้มหอยทอดไม่มี
ค่ะไม่มี
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่กินหอยทอดทั่วไปอยู่ดีหลงเข้ามาร้านนี้บอกเอาหอยทอดกรอบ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 มีไหม
<laughs> มีค่ะ แต่บอกทอดไม่ได้ <laughs> อ้าวมัน
เพราะว่า
มันไม่ใช่แป้งกรอบไหมคะ
อ๋อคือเราเป็นแป้งดึง
อ้าวมันใช่ มันแป้งดึง
คือพี่ทำได้แต่แบบนี้
ใช่
จะมาให้ทอดกรอบๆเป็นเป็นแผ่นๆไม่มี
ไม่ได้ ทำไม่ได้
นะเออแม่คุณผู้ชมต้องลองมาชิมดูนะเพราะว่ามันเป็นแป้งดึงๆจริงๆเห็นกระทะนี่เป็นสี่เหลี่ยมด้วยเอกลักษณ์ป่ะฮะ
เอกลักษณ์สั่งทำ <laughs> ปกติแล้วมันจะกลมใช่ไหมคะ
เอกลักษณ์เลยเนาะ สั่งทำทำไมต้องเป็นกระทะสี่เหลี่ยม ใช่ใช่
สี่เหลี่ยมนี่คือมันพักตรงข้างๆนี้ได้
อ๋อแล้วผมเห็นเวลาทำมันจะมีแป้งก้อนหนึ่งเอาไว้เช็ดกระทะ
ค่ะค่ะอันนี้ไว้เช็ดกระทะใช่ใช่
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะตัวเช็ดค่ะ
มันคืออะไรแป้งนี่มันพิเศษยังไง
พิเศษยังไงอ่ะ
มันไว้เช็ดกระทะอย่างเดียวเหรอ
ใช่ เช็ดแล้วก็ทิ้ง
อุปกรณ์ใช้อะไรบ้างหอย
หอย แป้ง น้ำมัน
น้ำมันนี่เป็นน้ำมันอะไร
น้ำมันหมู
น้ำมันหมู
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ค่ะ
นี่แหละมีแค่นี้แล้วเวลากินไม่มีซอสด้วยนะฮะก็คือแล้วมีคนมาขอซอสไหม
มีค่ะ
แล้วให้ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีจะให้
คือไม่มีจะให้ก็ต้องกินปงปรุงไปเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่
ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
สามแยกวัดแหลมค่ะ
สามแยกวัดแหลมนะฮะขายในกี่โมง
วัดแหลม ค่ะ ขายตั้งแต่สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าถึง
ถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
หมดแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมแวะมาชิมนะครับหอยทอดแป้งดึงรับรองไม่ผิดหวังอันนี้ไม่รู้นะถ้าเกิดคนชอบกรอบๆอาจจะผิดหวังแต่ถ้าคนชอบดึงดึงเหนียวเหนียวเหมือนผมเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
love เวอร์นะฮะขอบคุณครับพี่ปานีครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะชิมแบบยังไม่ต้องปรุงนะคุณผู้ชมนี่ เออนี่ อือ นี่มันหอยทอดหรือขนมโมจิกันเนี่ยเหนียวนุ่มหนืดเนี่ยฮะแป้งมันจะดึงดึงเหนียวเหนียวเหมือนขนมโมจิเลยอ่ะ อืม ทีนี้ เวลากินไม่มีซอสหอยทอดนะปรุงเอา ปรุงเอา เหมือนก๋วยเตี๋ยวฮะ ตามใจชอบเลย รสชาติตัวเอง แต่ตะกี้ผมกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ โอ้โห คือถามว่าอร่อยตรงไหนอร่อยตรงแป้งที่เขาเหนียวนุ่มนะครับผมอาจจะไม่ชอบกินกรอบนะหอยทอดบางคนอาจจะชอบกินกรอบๆก็เนี่ยฮะ เนี่ยฮะดึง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 มันเด้งดึงอย่างนี้เลยฮะดึงดึงอย่างนี้เลย แล้วเวลากินไป ลักษณะคล้ายขนมโมจิญี่ปุ่น แต่รสชาติหอยทอด อือหือ พอปรุงไปแล้วก็เป็น ลักษณะรสชาติ ในการปรุงก็เหมือนเรากินขนมผักกาดแต่ว่ามันเป็นเนื้อหอยทอด แป้งมันจะดึงดึงผสมไข่นะเนี่ยเนี่ยดึงยืดตลอดหล่นตุ๊บตับตุ๊บตับ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้หรือ add ไลน์ อยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาติ นี่อยู่มาจะสองปีแล้วเนี่ย เนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะอยู่ๆแต่ก่อนยังพอไปได้ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยคุณผู้ชม เฮ้ยคิดถึงไหมฮะ คิดถึงว่าเราแบบพาครอบครัวแล้วก็ไปนั่งสวนอาหารไปร้านอาหารเนาะหลายคนบอกผมอุ้ยถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ป่านเนี้ยไปร้านอาหารที่คุณตี๋อ้วนแนะนำแล้วแล้วก็ไปนั่งกินกันทั้งครอบครัวสั่งเมนูประจำที่ร้านก็ต้องมีอะไรปลากระพงทอดน้ำปลา แปะซะ หม้อไฟ ห่อหมกมะพร้าวอ่อนอย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะเมนูเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหอยากกินมากเลยพี่พี่ตี๋อ้วนสอนทำหน่อยได้ไหมอยู่บ้านเดี๋ยวจะลองทำเองเอาแบบไม่ยากนะ ได้เลย ผมเห็นใจพวกคุณว่าไม่ได้ไปไหนพาครอบครัวไปไหนก็ไม่ได้มีตังก็ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรไปตลาดแล้วซื้อของตามที่ผมทำในวันนี้เดี๋ยวคุณจะได้กินอาหารระดับสวนอาหารหรือภัตตาคารอร่อยทำง่ายวันนี้เมนูห่อหมกมะพร้าวอ่อนจ้ะ ช่วงสูตรประจำตัวเอง คิดถึงใช่ไหมล่ะอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมครับอาหารบนโต๊ะในสวนอาหารในภัตตาคารเนี่ยหลายๆเมนูเนี่ยบางทีเราพาครอบครัวไปกินแล้วเราก็นึกถึงเนาะเหมือนที่ผมพูดนะคุณผู้ชมเนาะและยิ่งถ้าเกิดมากินฟรีกับตี๋อ้วนชวนหิวยิ่งดีก็ไปใหญ่ก็มาไม่ได้อีกไม่เป็นไรครับวันนี้มีคนบอกผมบอกว่าพี่ตี๋อ้วนอยากกินห่อหมกมะพร้าวอ่อนมากเลยแต่มันทำยากเหลือเกินอ่ะไม่ยากเพียงแต่ว่าวัตถุดิบเนี่ยมันต้องตั้งใจหานิดนึงนะเรามาไล่ดูกันก่อนวัตถุดิบนี่ก็คือนี่ เห็นไหมอันดับแรกห่อหมกมะพร้าวอ่อนต้องมีมะพร้าวคุณผู้ชม นอกจากนั้นก็มีกุ้งปลาหมึกคือเครื่องทะเลเนี่ยแล้วแต่ฐานะเลย แล้วก็มีไข่ครับคุณผู้ชมเนื้อมะพร้าวลูกมะพร้าวน้ำมะพร้าวนะฮะแล้วก็พริกแกงกนกวันขาดไม่ได้เลยตัวนี้จะทำห่อหมกต้องมีพริกแกงแดงตัวนี้นะฮะที่สำคัญต้องมีกะทินะครับน้ำตาลปี๊บน้ำปลาพร้อมยังคุณผู้ชม ห่อหมกมะพร้าวอ่อน ติดเตาก่อนเลย ไฟไม่ต้องแรงมากครับคุณผู้ชม ไฟประมาณปานกลางเนาะผมจะใส่กะทิลงไปก่อนเลยนะครับกะทิลงไปก่อน แล้วก็นี่เดี๋ยวรอกะทิสักแป๊บหนึ่งในระหว่างนี้เราก็มาตัดพริกแกงเตรียมไว้ นี่ฮะพริกแกงกนกวันของเขานี่ดีจริงๆนะไม่ใช่ว่าเป็นสปอนเซอร์แล้วผมจะอวย ไม่รู้สิลองไปกินดูมันเข้มข้นมันดีงามมากเลยแล้วยิ่งที่เป็นแบบว่าเป็นซองแดงขายในตลาดที่เป็นภูเขาเขาก็มีนะกนกวันอ่ะเดี๋ยวเรารอกะทิให้ร้อนๆหน่อยอ่าเริ่มแล้วกะทิเริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยคุณผู้ชมง่ายนิดเดียวผมเอาหมดซองเลยนะ จะได้เข้มข้นอร่อยหน่อย อันนี้มันก็เหมาะกับหนึ่งเสิร์ฟพอดีฟึบใส่ลงไปเลย นี่ฮะค่อยๆละลายพริกแกงคุณผู้ชมละลายพริกแกงไป นี่เดี๋ยวปล่อยเขาละลายระหว่างรอเขาละลายเนี่ยเราตอกไข่รอเลยคุณผู้ชมตอกไข่รอเลย นี่ นะฮะ เอาไข่รอเลยผมใช้สองใบเลยจะได้นัว นี่ ฟับอ่า สองใบตอกไข่รอแล้วก็มาขยี้พริกแกงต่อเนี่ยถ้าเกิดว่ามันช้าคุณผู้ชมก็เอามาเบี่ยงข้างกระทะเอาช้อนกดๆก็ได้ นะฮะต้องช่วยกันพริกแกงมันเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ต้องใจเย็นๆเวลาที่แบบจะขยี้เขาให้ได้แบบว่าแตกมันอร่อยอะไรอย่างงี้นะต้องค่อยๆแล้วไฟไม่ต้องแรงมากนะครับไฟไม่ต้องแรงมาก ห่อหมกมะพร้าวอ่อนจะไม่เหมือนห่อหมกที่เราทำกินทั่วไปนะคุณผู้ชมที่ใส่กระทงนั่นมันต้องมีตัวแบบว่าเนื้อปลานะฮะเนื้อปลาเอามาแบบว่าตี นะให้มันเด้งนะฮะร้านอาหารบางทีเขาก็ทำแบบตามสูตรของเขาอันนี้สูตรใครสูตรมาเลยนะแต่สูตรผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยให้มันมีความหอมนะฮะตีไข่ให้พอแบบแตกไม่ต้องขึ้นฟูนะฮะประมาณนี้พอแล้ว นะฮะประมาณนี้พอแล้ว ใช้ตะหลิวเนี่ยกวาดไปดูนะครับกวาดไปกวาดมาถ้าเกิดว่าไม่มีก้อนพริกแกงแล้ว ก็เป็นอันว่าเริ่มจะใช้ได้ใส่ไข่เลยคุณผู้ชม ใส่ไข่ลงไป อันนี้เร่งไฟนิดนึงตีไข่ลงไป นะฮะ มันก็จะได้เนื้อห่อหมกที่แบบว่า เนี่ยแล้วก็ตามด้วยกุ้งเลยครับกุ้ง ใส่กุ้งลงไป ปลาหมึกครับปลาหมึกใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บคุณผู้ชม น้ำตาลปี๊บ อืมแล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลาน้ำปลาใส่ประมาณนึงก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวลองชิมรสดูว่าใช้ได้ไหม นี่เราใส่เนื้อมะพร้าวลงไปด้วย ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยขั้นตอนนี้ผมจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปสักครึ่งถ้วยคุณผู้ชมนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะฮะให้มีความหอมเพราะว่าถ้าเยอะปุ๊บเดี๋ยวเนื้อห่อหมกมันจะไม่จับตัว โหระพาเดี๋ยวก่อนใส่ใบมะกรูดก่อนใบมะกรูดหน่อยนึง โหระพา ใส่ลงไป ใส่ลงไปโอ้โหนี่ได้แล้วนะพริกแดงนิดนึงเหลือไว้แต่งหน้าหน่อยนึงโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ เอาล่ะคุณผู้ชมได้แล้ว เสร็จแล้ว เราก็จะนำห่อหมกตัวนี้บรรจุบรรจุลงใน มะพร้าวนะครับนี่บรรจุลงในมะพร้าว นี่ก็ใส่เลยนะฮะปลาหมึก นี่ วงใหญ่ๆเลยลงไปฟับ กุ้งไว้ข้างบนหน่อย เอาล่ะคุณผู้ชมนี่ ลูกมะพร้าวเลยยังไม่จบนะฮะยังไม่จบ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะนำมานึ่งแล้วในระหว่างนึ่งเนี่ยผมจะทำกะทิราดข้างบนให้มันอร่อยกว่านี้อีก นี่เราก็เตรียมหม้อนึ่งนะฮะ นึ่งสักสี่สาห้านาทีนะฮะแหมไฟแรงอยู่แล้วเวิร์กแก๊สไม่ต้องนึ่งนานเราใช้เวิร์กแก๊สอยู่แล้วไม่ต้องนึ่งนานนะครับอุ้ยตายเกือบร่วง ฟึบวางลงไปก่อนคุณผู้ชม ผมจะนึ่งเขาหน่อย นะฮะ นึ่งเขานิดนึงในระหว่างรอนึ่งนะคุณผู้ชมตรงนี้ผมจะมาทำหน้ากะทิ เขาเรียกว่าแบบว่ามาราดเขาหน่อยนึง เอาไฟเบาๆนะครับใส่กะทิลงไปเลย นะตรงนี้เดี๋ยวผมจะนำมาปรุงกับ แป้งมันเล็กน้อยนะฮะ อืม แล้วก็มีเกลือครับเกลือ นะฮะ น้ำตาลทรายกับเกลือนิดหน่อยจริงๆใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคุณผู้ชมแล้วแต่แต่วันนี้ผมไม่มีแป้งข้าวเจ้าก็เลยใช้แป้งมันถ้าแป้งมันนี่ต้องรีบกวนนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเป็นก้อนเยอะเนี่ยโหนี่กวนไม่ทันเป็นนิดหน่อยนะแต่ว่าเราค่อยๆขยี้ไปเดี๋ยวมันน่าจะหายนะฮะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับนึ่งเสร็จแล้วโอ้โห ควันฉุยเลยนี่ฮะแล้วเราก็นำกะทิที่เราทำไว้เนี่ยมาราดข้างบนแบบนี้คุณผู้ชม อ่า ตกแต่งเขาเพิ่มนิดนึง นะฮะ แล้วก็นำ พริกวางเลยครับ นี่ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวไปบนโต๊ะเลยนะครับห่อหมกมะพร้าวอ่อนเสร็จแล้ว
ปรุงอาหารจะให้อร่อย เขาพูดกันบ่อยต้องใจเย็นๆ เตรียมสูตรเตรียมของให้ดี วัตถุดิบเครื่องครัวต้องมี พร้อมกับวิธีการปรุงจากใจ
เออผมก็ทำสำเร็จเหมือนกันนะคุณผู้ชม <laughs> ก็ลองดูนะครับจริงๆแล้วมันก็ทำไม่ยากหรอกแต่จะไม่นึ่งก็ได้นะจริงๆผัดสุกแล้วก็ทานได้เลยถ้าเกิดใครไม่มีลูกมะพร้าวอ่ะก็ทำแบบที่ผมผัดในกระทะแล้วก็สามารถรับประทานได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่มะพร้าวแบบนี้มันก็จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาแล้วก็ความน่ากินนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยคุณผู้ชมนี่โอ้โหราดกะทิลงไปแล้วดูเป็นไงอือหือนี่สูตรของผมเนี่ยเห็นไหมผมจะใส่เนื้อมะพร้าวไปเลยคุณผู้ชมไม่ต้องมานั่งขูดแล้วก็กินเนื้อมะพร้าวตอนหลังนะ นี่ทานกับข้าวก็ได้นะครับเราก็ทานได้เลยโอ้โหนี่มีทั้งกุ้งปลาหมึกแล้วก็มะพร้าว อยู่ในคำเดียวกันเลยใบโหระพาครบเลยอันนี้นะฮะ หวานเค็มกำลังดี ลองไปทำกินดูนะ ใครอยากจะร่วมรายการเนี่ยสมัครไว้ล่วงหน้าแล้วกันในช่วงสูตรประจำตระกูลนะครับเวลาไปที่บ้านเนี่ยผมจะมีเงินช่วยค่าวัตถุดิบให้ สองพัน บาทจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ของตาปรุงรสไทยนะครับสำหรับปรุงอาหารหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติเนี่ยแล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากไมโฮมมอบให้อีกหนึ่งเครื่องด้วยนะครับ อดทนกันครับคุณผู้ชม ทำยังไงได้ล่ะ ไม่ได้เป็นประเทศเราประเทศเดียวเป็นทั้งโลกเลยนะครับไปไหนไม่ได้ไปทัวร์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวก็ไม่ได้ เอ้าอยู่ที่บ้านนี่แหละครับดูรายการนี้แล้วก็ทำกินได้เลยแค่มีกระทะตะหลิวจัดได้เลยกับตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าทัวร์ลงพุงฮะ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อย เชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิว รับไปเลย สองพัน บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้ อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้หรือ add ไลน์ ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้เรามีผู้ร่วมรายการสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้โชคดีคนแรกชื่อ
ชื่อน้องออมสินค่ะ
คนที่สอง
ชื่ออิ่มค่ะ
มาจากจังหวัด
สระบุรีค่ะ
เขาเขียนมาร่วมรายการตั้งนานแล้วครับเพิ่งจะถึงคิวนะฮะแล้วก็เขียนมาร่วมสนุกไปต่างประเทศด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้บอกว่ารอไม่ไหวมาในกรุงเทพเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อยากจะมา
มาเที่ยวมากินค่ะ
มาเที่ยวมากินนะครับตอนนี้เราสามคนอยู่ที่คลองบางหลวงนะครับมีบรรยากาศไทยๆนะฮะริมคลองให้ดูกันแบบสวยงามแล้วก็มีร้านค้าแล้วก็บ้านเล็กๆเดี๋ยวเราเดินชมไปแล้วจะไปเยี่ยมบ้านศิลปินด้วยแล้วก็ไปดูหุ่นละครโรงเล็กกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปกินอะไรอร่อยๆนะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอ้านำไปเลยค่ะน้องออมสินไปเลย แถวคลองบางหลวงเนี่ยนะก็เป็นชุมชนริมน้ำนี่ก่อนจะเข้าไปนี่เคยเห็นไหมอันนี้เป็นขนมไฟเขียวไฟแดง <laughs> เป็นอาหารปลานะให้อาหารปลาก่อนไหม
ได้ค่ะ
โอเคงั้นมานี่มานี่เลยมานี่ นี่เลยเวลาจะซื้อนะเขาก็ให้ตัดเลยเนี่ยคนละถุงเลยโพะอ้าวนี่
ขอบคุณค่ะ
อ้าวแจกเลยนี่อ่าเดี๋ยวเราให้อาหารปลาเล่นๆก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
พอเราให้เสร็จปุ๊บถ้าเราให้เสร็จปุ๊บเราเดินไปป้าจะเอาขนมเคลี้ยงตามเราเพราะว่าเรายังไม่จ่ายตังค์ <laughs> เดี๋ยวจ่ายให้นะอ่ามานี่นี่นี่ตรงนี้ริมน้ำ นี่มีของเยอะแยะเลยเห็นไหม อันนี้เป็นผ้าขม้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนลายผ้าขม้าโอ้แปลกดีนะเนี่ย
แจกฟรีอะค่ะ
ไม่ฟรีซื้อ
คิดว่าแจกฟรี
นี่แวะมาก็มาซื้อได้นะน่ารักดีอันนี้สองร้อยสามสิบนะครับอันนี้เรียกปิ่นเล็กนี่ถ้าปิ่นโตอันนี้นี่ปิ่นโต ถึงแล้วนี่ไงบ้านศิลปินที่นี่ก็จะมีของสะสมโบราณอะไรแวะมาชมได้นี่อย่างรองเท้านี่เห็นไหม
อันนี้เฮ้ย ไม่ใช่ละ นี่มันที่วางรองเท้า
ไม่ใช่เหรอ เออนั่นทำไมมีข้างเดียวพี่ก็นึกว่าของศิลปิน
ด้านในมั้งคะพี่
ตาย
เชิญด้านในดีกว่าไหมคะ
อ๋ออันนี้เขาถอดรองเท้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมไม่น่ากิน smell welcome มาก ไปทางนั้นเราถอดรองเท้าเลยอ่ะวางไว้นี่ก่อน แล้วก็เข้าไปชมข้างในดีกว่าครับไป ที่คลองบางหลวงเนี่ยนะครับเดินเข้ามาสุดทางเนี่ยจะมีบ้านศิลปินเห็นไหมเราเดินมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะมีของเล่นให้อาหารปลาโน่นนี่นั่นนะครับมีอะไรต่างๆเยอะแยะให้เราได้ดูนะฮะมีหุ่นรูปปั้นต่างๆไปเดินดูแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการแสดงเขาเรียกหุ่นละครเล็กนะครับคุณผู้ชมเขาแสดงทุกวันนะครับบ่ายสองยกเว้นวันพุธนะฮะแวะมาเยี่ยมชมกันได้แล้วก็ร่วมนะฮะแหมเขาเรียกว่าให้น้ำใจศิลปินกันได้ด้วยนะครับบริจาคเงินกันได้ด้วยช่วยเหลือกันนะครับแต่ว่าเดินไปเดินมานี่ กระจกทวิภพ มา
ใช่หรือเปล่า
ไปเราจะลองเข้าไปดูกันพร้อมหนึ่งสองสาม นี่เป็นไงพี่บอกเจ้าสองคนแล้วนี่ด้านหลังนี่เจดีเราได้มาสมัยอโยธยากันแล้ว
จริงด้วยอ่ะพี่
<laughs> เป็นไงล่ะกระจกของทวิภพ
โอ้ย
<laughs> ฮะ
พี่ นี่มันที่เดิม ดูกระจกอยู่ทางนู้น
ฮะ โหก็ช่วยเล่นหน่อยสิมันจะได้แบบว่าคนดูก็จะได้แบบว่าเออเลินลื่นแบบว่าลื่นเริงนี่รายการนี้เอฟเฟกต์เยอะอะไรเงี้ยโหอมสินเล่นเปิดเผยหมดเลยอ่ะถ้างั้นไปดูละครแล้วกันปะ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 บอกหมดเลยกระจกอยู่เนี่ย การแสดงดีๆแบบนี้นะครับมาชมกันได้นะครับที่คลองบางหลวงนะครับบ้านศิลปินนะครับยกเว้นวันพุธนะครับเขาจะหยุดแสดงนะครับนักแสดงแล้วก็เมื่อชมจบแล้วนะครับถ้าเกิดเรามีน้ำใจก็ให้สินน้ำใจกับนักแสดงนะครับช่วยเหลือนักแสดงจะได้เป็นกำลังใจต่อไปนะครับสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกเนอะเหมือนมีชีวิตเลยใช่ไหม่
ใช
เอาละดูกันมาหิวแล้วเดี๋ยวเราไปลงพุงกันต่อเลยดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้น้องของเราสองคนก็ชะเง้อชะแงแล้วผู้โชคดีหิวแล้วใช่ไหม
หิวมากค่ะ
สนุกไหมหุ่นละครลงเล็ก
สนุกค่ะ
สนุกนะครับแล้ววันนี้เราก็พาน้องสองคนนะครับมาที่ Garden Kitchen นะครับอยู่ตรงกาญจนาใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคนะคุณผู้ชมร้านเนี่ยชอบมากเลยเขาซีลช้อนใส่ในถุงพลาสติกด้วยร้านอื่นควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับดูสะอาดดีแล้วก็วันนี้เตรียมอาหารให้ผู้โชคดีของเราทานเนี่ยเยอะมากอ้าว จัดอาวุธให้เรียบร้อยนะครับนี่บนโต๊ะนี่มีอาหารเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดฮ่องกงนะครับหอยเชลล์ผัดขี้เมานะครับต้มยำริมเขื่อนนะฮะตรงนี้เป็นก็เรียกว่าพร่าชะอมทอดนั่นเองนะฮะเอาละพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะเอ้าลุยเลยมา ร่วมสนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและฟู้ดแลนด์ ไม่เสียแรงที่มาจากสระบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมก็มาแบบนี้ได้นะครับรับรองว่าไม่เสียสตังค์อะไรเลยนะฮะเพียงแต่มาร่วมสนุกกับเราแล้วก็มากินฟรีกับเราในรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นรายการเดียวที่ทำอย่างนี้มาหลายปีมากแล้วเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่เป็นแฟนรายการนะฮะวันนี้นะฮะต้องขอบคุณน้องสองคนมากที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะส่วนตอนนี้เอาฉลองกันหน่อย เย้